บันทึกแล้วบ่
ไผ่สีทอง
ขึ้นสูง ลงไกล ได้หลาย วันงานไผ่สีทองจบ จบ สาม สองหนึ่งไป
อ้าว โอ้ไปได้เสย สมัยไหม โอ้เก่งไงไปต่อได้อ่ะ สุดยอดครับ โอ้ข้อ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 
ข้อดำเนาะบ่ะ
ไป สันคนนะครับ ดึงดึงข้อ โต้ไปแล้วก็ ควรนะครับ ที่ว่า อาทิตย์ต่อไปนะครับสำหรับไผ่สีทอง
เลข เกือบยี่สิบครับยังต่อนะครับยังต่อ ไปนำ
สำหรับที่ต่อไปมาตลอดนะครับพี่น้อง อาจจะว่า มีความเบานะครับประมาณ แต่ แต่สารข้อวอนะครับว่าการเดินทางถือว่าบ่สิ้นสุดนะครับ ไปดูก่อนนะครับ
ร้อยยี่สิบหาอีกสองร้อยยังเห็นเกิด
ครับผม เป็นกำลังใจให้นะครับเปิดกันไป
เดินขนาดแค่ตอนนี้
ครับผม เอาไปที่ตรงปลายนะครับในช่องปลายนั่นคือเดียว
กล้องนี้ได้ถ่ายบ่ล่ะ
เป็นง่ายๆนะครับ ไป
ได้ถ่าย
ไป
เอาไปไหม
สายดี ในหลายๆด้าน มา ต่อไปพี่น้องกับพี่น้องเหรียญงานเสร็จนะครับไปทั้งกัน ทีมงานการกองการก็เป็นตามเราบอกที่บอกเราแล้วนะครับ ติดตำแหน่งแล้ว ควันกายังยังโปรยมาตลอด
กลุ่มนี้
ไปประจำตารางนี้เขาควรกลุ่มนี้ไงไป กลุ่มนี้ไงนะครับ เอาเวลาตอนนี้นะครับเวลาตอนนี้
ตาเป้าเห็นมั้ย
เห็นอยู่
โอ้สุดยอด
กลุ่มนี้ กลุ่มทวน
เบิร์ครับเด้อ เบิร์ครับนะครับ ลงจากวัดลงมาสองร้อยแล้วครับ อีกร้อยเก้ากายเห็นเกิดไหมครับ
หืม เหลือ
เบิร์นะครับ
ถึงอยู่นะลอยเศร้านี่
อย่าด่วนสรุปนะครับ ของเรานี้ เบิร์นะครับครับ
วับ
ดูให้ดี ไอ้ไม่เห็นเกิดนะครับเบิร์ไป
รับไปเลยรอดทั้งคน
เบิร์นะครับ เบิร์ครับครับ เบิร์ให้มันเห็นนะครับเด้อ
ครับเวลาตอนนี้กำลังแต่ที่ที่ได้เด้อ
เบิร์เบิร์นะครับนะครับเบิร์เลย หาสิบแล้ว โอ้ย หกสิบพันไป
โอ้ได้อยู่เลยนะ สูงสุด โอ้บ่ได้หรอก
เบิร์กครับกันเด้อ
นาที
เจ็ดสิบพันไปขออีกห้าสิบปีนะครับจะเห็นเบิร์กครับ
อ๋อนี่
จะเพิ่งหันหลังกลับนะครับ อ่าแปดสิบพันไป
เอา
นี่
สี่สิบเอา
ยับยับยับเดี๋ยวผมอยู่
หางหักไอ้นี่
เบิร์กครับ
พอบ่
อ่าเบิร์กนะครับนี่ เบิร์กนะครับ สามร้อยพันไป
โอ้หางขาด
เลขสามสิบนะครับ โอเคเราจะเก็บมาเลยนะครับคุณแก้ว ในของในผมมีขาวก็น้อย อ่าเบิร์กนะครับยี่สิบพันไป
โอ้
ครับผมผมเองได้เบิร์กนะครับ
สี่สามสองหนึ่ง
ไปครับ ลงมา สามร้อยสามสิบ
<laughs>
สามสิบเนาะ